มีหยังสิว่าล่ะแม่แต่ว่าก็อยู่นำของใหม่ก็ฮักแพงแล้วก็ผูกพันขอบคุณแม่จ้าที่แบบสอนลำลูกแบบ ลำบ่ได้จนลำได้ประมาณ10%ขอบคุณหลายๆจ้าอันใดที่ดีบ่ดีแม่ก็บอกสอนอันใดถูกบ่ถูกลำบ่ถูกหม้องนี้เว้าบ่ถูกหม้องนี้แม่ก็สอนแล้วก็ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้า
ลูกไปอยู่ไสหรืออิหยังจั่งใดก็
ค่ะ
เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
ไปเด้อลูกหลาน อย่าบกจมอย่าลง นี่ล่ะคำว่าครูบ่มีที่สิ้นสุดคำว่านักเรียนก็บ่มีที่สิ้นสุดคือกันต้องเรียนไปเรื่อยๆ คำว่าลำต้องลำให้มันเป็นลำให้มันสุดฝึกให้มันถึงลูก แม่บ่มีหยังมีแต่ความจริงใจมีแต่ความรักเห็นลูกได้ดีเห็นลูกลำเป็น ความภูมิใจของครูมันสุดยอดแล้วลูก
ขอบคุณค่ะแม่แม่คือกันเด้อเด้อ
รักลูกเด้อ รัก
คือกันจ้า
สิให้
ค่ะ
แม่ก็ดูแลสุขภาพ
เอออีหล่าก็คือกัน
เพราะแต่ยังเป็นสาวอยู่บ่เป็นหยังดอก
เราต้องมุ่งหน้า
รักลูก ภูมิใจเออต้องเดินหน้าต่อไปลูก
คิดเตอร์นำกัน
จ้า
บ่ว่าแม่สิไปอยู่ไสหรืออิหยังจั่งใดก็
ค่ะ ไปหาคือเก่านั่นล่ะ
เออโทรหาแชตหาได้เหมือน
แม่นค่ะ
ยังไง
เดิม
ค่ะ
วงการหมอลำของเรามันก็
เก่า
วนเวียนเป็นวัฏจักรอยู่แล้วยังไงเราก็ต้องอยู่มาไปหามาสู่กันอยู่แล้ว
แม่นเป็นวัฏจักร เก่าไปก็ใหม่มา ไม่เป็นไร
มัน ถิ่มกันบ่ได้ดอก วงการหมอลำเราน่ะ
โนบ่ถิ่มจั่งใดก็บ่ถิ่ม
รักกันยังไงก็เราก็รักกันอยู่ดี
ฮักเด้อลูกหล่ะ
มันสิว่าหยังก็ช่างแต่ว่า เบื้องหลังของเราบ่มีไผมารู้นำเราดอกว่า
ฮ้วย แม่ใหญ่ติ๋มสอนนี่ทำนองลูกข้อยเป็นจั่งซี้จั่งซี้
แม่นพี่น้อง
เสียงแบบนี้แบบนี้ลูกว่าลำง่ายไปง่ายเนี่ยแม่ใหญ่ติ๋มสอนแบบ
อืม
แม่นค่ะ
สุดๆดีใจเด้อลูกหล่า
ใช่อารักค่ะ
ให้หนูเจริญรุ่งเรืองก็แล้วกัน
เราสิไปเติบโตอยู่ตำแหน่งใดอยู่ทำนองใดหรืออยู่จุดจุดใดก็ ฝากพี่น้อง FC ทุกคน
ฟ้าวบึ่งรถมาเลยแบบเอาของไปเก็บแล้ว
ฝากติดตามเด้อ
ยกลังยกหยังไปไว้
จั่งใดก็ฝาก
เอ้ยอีหลาน้อยบัดนี้
พี่น้องติดตามเราทุกคนเด้อว่า เราสิไปอยู่ตำแหน่งใดอยู่ที่ใดก็
แม่อยู่ตั้งแต่มื้อแรก
ให้นำกันเด้อบัดนี้ <laughs> มีเตรียมแมงน้ำตาว่านั่นว่าตัว
เพิ่นนี่แฮ่งตื้นเด้นั่นน้อยๆนั่น
ตื่นทั้งกันทั้งแม่ทั้งลูก
แม่น
แม่พาหนูลำ แม่ฮับเอาหนูผู้แรก
บ่น้ำตาข้อยก็สิออกนำ
อืม
แม่พาหนูสู้สู้ลูกสู้ เป็นหยังดอกอยู่ใกล้กันอยู่เดี๋ยวแม่ก็ไปหา มีหยังก็แชตหาแม่
ยับไปใกล้บ้านเลยเด้บัดนี้ จตุจักรโอ้ยจตุจักรบ่ได้จตุเด้
โอ้ยจตุ
เออจตุจักรบ่นะ
หนูบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดเด้อ เข้าใจหนูเนาะ แม่ หนูรู้ว่าแม่เป็นจั่งใด แม่มาทางใด
แค่พาหนูช่วง หนูพูดกันว่าอีหล่า
แม่ก็บ่ได้ถิ้มลูกบ่ได้ถิ้ม ต่างคนก็ อยู่ไสก็ เป็นเวทีสูงส่งคือเก่าเนาะลูกเนาะแบบ
เป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิม
รักคือแพงกันคือเก่า แม่ก็ยังเป็นแม่ลูกของลูกเหมือนเดิม มีหยังแชตหาแม่มีหยังโทรหาแม่ปรึกษาได้คือเก่า แม่ก็ทักว่าเออรำแบบนี้มันถูกบ่แม่แม่ส่งอัดคลิปมาอัดเสียงมาให้ก็ได้ บ่เป็นหยังแม่ก็ยังเป็นแม่ครูของลูก
แต่แม่ก็ไม่ได้ทิ้งลูกหนูนะ
รัก ลูกก็ต้องสู้ลูกก็ต้องลุย
หนูอยู่เดียวได้ไหมแม่
โอ้ยบ่ผู้เดียวดอก หนูมีพี่ตั้งหลายคน บ่มีแม่หนูก็ต้องเดินหน้าต่อไปคือเก่าแม่บ่มีหนูแม่ก็ต้องเดินหน้าเหมือนเดิม
มื้อนี้มันสื่อสารกันง่าย
แม่นมันสื่อสารกันง่าย
โทรศัพท์
ถ้าบ่มีความใกล้ชิดเนาะจ้ะ หนูเชื่อว่าความดี คุ้มครองเราอยู่ดอกแม่ เทวดาเพิ่นเห็นแล้ว เห็นคนที่ถูก คนที่ถูก คนทำดีก็ได้ มันอาจสิโดนแหน่
โอเคลูก
แต่สำหรับหนูอะแม่ดีที่สุดสำหรับหนูแล้ว
น้องตาก็ดีใจนะลูกก้อยคือกันลูกๆทุกคนล่ะ บ่มีพิเศษผู้ใดผู้หนึ่งรัก มีแต่ความปรารถนาดีทั้งนั้นเลย ที่บอกลูกกระซิบบอกลูกอะรำแบบนี้แบบนี้นะลูกมีแต่ความปรารถนาดี บ่มีประสงค์ร้ายกับลูกเลย ลูกยืนตระหง่านได้บนเวทีแม่ก็ภูมิใจแม่บ่มีหยังแม่บ่แพงแม่บ่หวงอีหลี
แม่บ่แพงวิชา
บาทเดียวหนึ่งก็บ่เอาเงินเพราะว่าอยากให้ลูกมี สิบ่ได้อายไผแหมลูก
อ่า
มันบ่แม่นแนวอายเดะมันเป็นสิ่งแบบ มันสง่า
จ้า
อันนี้ก็ลูกเล่นได้แม่ติ๋มอันนี้ก็ลูกรำได้แม่ติ๋มได้
เก่งน้องเก่ง
ภูมิใจเออน้องก็เก่งลูกก็เก่ง
แค่เก็บเกี่ยวประสบการณ์นั่นล่ะบอกไปเบิดแล้ว
สู้ๆนะ
เก็บเอา
แม่น
โอเค เก็บ
เก่งมาก
เกี่ยวเอา
บัดนี้แม่ก็บ่อยู่เอื้อยก็
เธอเก่งอยู่แล้ว
เออเดี๋ยวมาหา
ไม่ใช่ว่าไม่อยู่
อยู่ใกล้ๆกันนึงเนาะสารคามโกสุม
แม่น บ่แม่นว่าบ่อยู่อยู่แต่ว่า ไม่ได้อยู่ที่แบบว่า
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
ตรงตำแหน่งตรงนี้ อยู่แต่ว่าอยู่ที่แบบว่าพักพิงแต่ว่าเรายังสามารถที่จะ
ไปมาหาสู่กันได้นั่นล่ะ
ถามได้ว่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้อย่างเงี้ย
แม่ไปอยู่ไกลเด้แม่อยู่ร้อยเอ็ดเด้
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าหายไปเลยอย่าง
อยู่บ้านเราเนาะ
แม่นอยู่ร้อยเอ็ดเดี๋ยวก็ไปหา
เงี้ย ได้ สามารถถามได้ตลอดเวลา อย่างนั้นแหละ
โอเคลูกให้เจริญรุ่งเรืองทั้งสองล่ะ
สุขภาพแข็งแรงจ้ะ มันมานเด้อแม่เด้อปัง
อีหล่าก็คือกัน
ค่ะ
ไปเฮ็ดการงานหยังก็ให้สูงส่ง
ค่ะสา
ให้ปังให้ดังผู้นี้ก็ให้ปังให้ดังคือกันฮักฮักรักเท่ากันลูกรักเท่ากันรัก
มา
แก้วตาดวงใจของแม่
นี่แหละพี่น้อง
เอ้ย
ไปสู่เอาอีหล่า
นี่ล่ะก็คือเอา
สู้เอาสู้เอาเด้อลูกเอ้ย
อาบน้ำนี่เด้อ
น้ำมาเด้อแต่ว่า
<laughs> ส่งท้ายดิ
เอออาบน้ำไม่ได้
เมียบ้านอาบน้ำนี่เด้อจ้า
เมียบาดไปนี่อาบน้ำมาเด้อ
แสดงว่าอาบน้ำนั่นเนี่ย
เป็นคนแบบนั้นเหรอ เป็นคนมาอาบน้ำบ่ ยังไงก็ปัง
เก่งแล้วค่ะแห้ง
แต่มันได้ขึ้นมานอนแล้ว
มันเก่งอยู่ดอก
เส้นอะไรปุ๊บขึ้นแล้วเล่นบ่
มันเก่ง มันมึนมันหยาบมันเก่ง
เก่งอยู่แล้วเธอมันเก่งอยู่แล้ว
อีนั่นนี่ก็เก่งอีนั่นนี่ก็เก่ง
สู้เอาดันเจ้าของไม่มีใครดันให้นะตัวเองต้องดันตัวเอง
แล้วว่า
อันนี้พูดเลยว่าตัวเองต้องดันตัวเอง
คนอื่นไม่ได้เท่าเราด้วยซ้ำ
คนอื่นดันไม่ได้นะตัวเองต้องดันตัวเองเลย
เดี๋ยวพ่อปุ้ยไปเฮ็ด
แล้ว
ไม่ใช่ป่ะ
ให้ดอก
จุดนี้ตัวเองยังไม่ได้ง่ายปุ๊บตัวเองดันไปปังๆลูก
สวัสดีค่ะไว้
มาน
ปังๆเด้ อปังๆมัน
ค่ะ
แม่พอครับ
แม่ ถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปกับน้องก้อยให้หน่อย
เออ
เอาใส่แอปเลยนะอีกเนาะ
อยู่ไสก็ไปหาคือเก่าเข้าใจบ่
สิไปอวด
โอเค
อยู่ไสก็ไปหาบ่ยาก
พ่อฮักฮักแพง
ไปซั่นล่ะ
ไปหาอยู่แล้ว
เอาถ่ายให้หน่อย
อมอีหยังนี่ มา
เอาอีหลาถ่ายให้พ่อหน่อย
ไม่ได้อม
บรรยากาศนะ
จะไปหาไอ้ละ
อุ้ยพ่อปุ้ยห้ามอ้วนห้ามให้ฉันอ้วน
นี่
เธอออกไปเธอบ่เกี่ยว
อืม
แอบบ่นั่น
นึกว่ากระดาษกลับ
แอบบ่
นี่ลงผิวก็ลงผิวขาวให้บ่ครับ
กอดแน่ให้เรากอดแน่
อ๋อได้ค่ะได้ได้
กอดแน่
อะไรอยู่บ่
กอด
ได้
กอดแน่
ต้องดูมันดิ
มาพอมา
กอดแน่
สิไปอวดพ่อฮักฮักแพง
เดี๋ยวไปหาดอกเปิดวงบุดา
เอามาไทย
ไม่เจ็บเด้อ
อีหลามาไทย
แม่ไปเปิดตัว
เจอกัน
เอาแอปป่ะเนี่ยแอปเนี่ยป่ะเอาธรรมดาป่ะ
อ้าวไปทำไรฉันแท้
อ่ะ
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
สวยสวยแล้วจะ8 โมงแล้ว
ค่ะเดินทาง
เดี๋ยวก็ปล่อยก่อน
เอาเดี๋ยวก็ปล่อย
เอาเดี๋ยวก็ปล่อย
เดี๋ยวแบบไหนถ่ายรูปหรือแบบไหน หนึ่งสอง แป๊บนึงจ้ะ
เอาแป้งมาเอาแป้งมาลูก
มันมาปังๆด้วยกันค่ะ แม่สวัสดีค่ะ พี่ก้อยสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
แอบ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 
ให้กระตีมือนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโชคดีครับโชคดีโชคดีไม่ใช่ครับผม
ถ่ายรูปน้องไหม
โชคดีไม่ใช่ครับ
ได้หัวมันทีมนาลาเซียตัวนี้
ฮักเด้อ